ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตสาระที่ 5 ภูมิศาสตร์ค่ะ ค่ะ เรามาพบกับคำถามข้อแรกเลยนะคะ ก็คือข้อ 1 ข้อใดเป็นสาเหตุพื้นฐานของปัญหาวิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของโลกในปัจจุบันค่ะ ข้อ 1 การใช้เทคโนโลยีไม่เหมาะสม ข้อ 2 การขยายตัวของชุมชนเมืองอย่างรวดเร็ว ข้อ 3 การเพิ่มของจำนวนประชากรโลก ข้อ 4 การพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างไร้ขอบเขตค่ะ ในข้อนี้นะคะก็จะตอบข้อ 3 ค่ะ การเพิ่มของจำนวนประชากรโลกนะคะ ก็เพราะว่า ถ้าจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นอาจทำให้หมดไปได้ค่ะ เรามาถึงข้อที่ 2 นะคะ การบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าในภูมิภาคใด เปรียบเสมือนเป็นการทำลายปอดของโลก ข้อ 1 พื้นที่ป่าลุ่มแม่น้ำอเมซอน ข้อ 2 พื้นที่ป่าสนทางตอนเหนือของแคนาดา ข้อ 3 พื้นที่ป่าดิบชื้นแถบศูนย์สูตรในเกาะชวา ข้อ 4 พื้นที่ป่าชายเลนริมฝั่งทะเลอันดามันของไทย ในข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบข้อ 1 ค่ะ พื้นที่ ป่าไม้ลุ่มน้ำอเมซอนค่ะ ก็เพราะว่า เป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ มีพันไม้และสัตว์หลากหลายชนิดมากนะคะ ก็คือเหมือนกับเปรียบเสมือนได้ว่าเป็นปอดของโลกก็คือมีก๊าซออกซิเจนที่จะช่วยให้โลก ได้มากที่สุดอะค่ะ ก็เปรียบเสมือนก็เป็นปอดของโลกนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ปัญหาวิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยในปัจจุบัน ข้อใดส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมากที่สุดค่ะ ข้อ 1 วิกฤตในทรัพยากรน้ำ ข้อ 2 วิกฤตในทรัพยากรดิน ข้อ 3 วิกฤตในทรัพยากรป่าไม้ ข้อ 4 วิกฤตในทรัพยากรดินและน้ำค่ะ ในข้อ 3 นะคะ เราจะตอบข้อ 4 ค่ะ วิกฤตในทรัพยากรดินและน้ำ ก็เพราะว่า หากดินพังทลายจากการกระทำของน้ำทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ การเพาะปลูกหรือทำเกษตรก็จะไม่ได้คุณภาพหรือได้ผลผลิตที่น้อยลง เช่นเดียวกับทรัพยากรน้ำ หากแหล่งน้ำถูกทำลาย สัตว์ต่างๆที่อาศัยในน้ำก็จะไม่มีทำให้ขาดรายได้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยตรงเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ความสำคัญของพื้นที่ป่าชายเลนต่อความสมบูรณ์ ระบบนิเวศวิทยาคือข้อใด ข้อ 1 แหล่งรายได้จากการเก็บไม้ทำฟืนเผาถ่าน ข้อ 2 แหล่งทำนากุ้งกุลาดำและหอยแมลงภู่ ข้อ 3 แนวกันชนธรรมชาติป้องกันน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง ข้อ 4 แหล่งเพาะพันธุ์และอนุบาล สัตว์น้ำตัวอ่อนนะคะ ในข้อ 4 นะคะ ก็จะตอบข้อ 4 ค่ะ แหล่งเพาะพันธุ์และอนุบาลตัวอ่อนสัตว์น้ำก็เพราะว่า มีสัตว์ทะเลหลายชนิดนะคะ ที่อาศัยป่าชายเลนเป็นแหล่ง วางไข่อยู่ตามปากน้ำและชายทะเล เมื่อวางไข่ในทะเลแล้วแตกเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนก็จะเคลื่อนย้ายมาอาศัยป่าชายเลนนะคะ เป็นแหล่งหากินและเจริญเติบโต ปริมาณของไข่ปลาและตัวอ่อนของปลาขึ้นอยู่กับปริมาณความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน แหล่งเพาะพันธุ์และอนุบาลตัวอ่อน สัตว์น้ำซึ่งมีคุณค่ายิ่งทางเศรษฐกิจค่ะ ก็จึงตอบข้อ 4 นะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อ 5 นะคะ พื้นที่บริเวณใดในกรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ มีปัญหามลพิษทางอากาศมากที่สุด ข้อ 1 เขตก่อสร้างอาคารสูงและย่านธุรกิจที่ใช้เครื่องปรับอากาศจำนวนมาก ข้อ 2 ย่านโรงงานอุตสาหกรรม และริมถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ข้อ 3 พื้นที่รอบๆ ศูนย์การค้าที่มีผู้คนสัญจรไปมาหนาแน่น ข้อ 4 แหล่งชุมชนแออัดและริมคูคลองที่มีน้ำเน่าเสียค่ะ ในข้อ 5 นะคะ เราก็จะตอบข้อ 2 ค่ะ ย่านโรงงานอุตสาหกรรมและริมถนนที่มีการจราจรหนาแน่นนะคะ ก็ที่ตอบข้อนี้ก็เพราะว่า บริเวณโรงงานอุตสาหกรรม มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหลายสิบล้านตันต่อปี และด้วยเนื่องจากมีการจราจรหนาแน่น ทำให้รถติดขัด และได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศโลกทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศอย่างมากค่ะ ฉะนั้นจึงตอบข้อ 2 ย่านโรงงานอุตสาหกรรมและริมถนนที่มีการจราจรหนาแน่นค่ะ ค่ะ กลุ่มข้าพเจ้านะคะ ก็ขอจบการนำเสนอตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตสาระที่ 5 ภูมิศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ